นี่ครับมาดูกันครับ มาดูกันคือต้นอะไรครับ นี่ครับมาดูคืออันนี้คือไมยราบนะครับ นี่ครับต้นไมยราบนะครับ เยอะนะครับ แถวทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ หาง่ายนะครับ มาดูลักษณะใบของเขานะครับ ใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ คล้ายใบหางนกยุงนะครับ นี่ครับ มาดูใกล้กันนะครับ นี่ครับมีลักษณะนี้ จะมีแสกออกอย่างนี้นะครับ เหมือนใบหางนกยุงนะครับ นี่ลำต้นนะครับ เป็นอย่างนี้ถ้าใบเขาถ้าเราเอามือแตะจะประมาณนี้นะครับ ใบเขาจะยุบนะครับ นี่นะครับ คือ เป็นการเอาตัวรอด ของต้น ไมยราบนะครับ มาดูลำต้นของเขานะครับ ลำต้นของเขานะครับ จะมีสีเขียวนะครับ มีหนาม นะครับ มีหนามอยู่โคลนใบนะครับ หนามของเขาจะอยู่โคนใบ นี่ครับ จะมียอดอ่อนขึ้นมานิดนึงนะครับ ยอดอ่อน โคลนใบนะครับ ก้านใบนะครับ จะมีขนขึ้นตามก้านใบนะครับ นี่ครับ ไมยราบมันดูไม่ยากนะครับ สังเกตง่ายมาก ส่วนยอดของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ เป็นตุ่มอย่างนี้นะครับ ยอดของเขานะครับ แล้วก็จะมี ช่อดอกขึ้นมานะครับ อันนี้เขาไม่เรียกผลนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกช่อดอกนะครับนี่ครับเล็กๆนี่เขาเรียกช่อดอกของไมยราบนะ ไมยราบไม่ใช่พืชตระกูลอะไรนะครับ เป็นไม้ล้มลุก เป็นพืชตระกูลหนามนะครับ ใครโดนเสียบโดนปัก คนที่แพ้ ก็จะเข้าโรงพยาบาลได้นะครับ เป็นแผลอักเสบได้นะครับ นี่คนที่แพ้ไมยราบนะครับ นี่ครับใบเขา มีลักษณะนี้นะครับ ดูให้ดี นี่คือดอกของเขานะครับ จะออกสีชมพูอ่อนๆนะครับ สวยงามมากนะครับ มันมีช่อดอกอ่อนนะครับ อันนี้ดอกที่บานแล้วนะครับ อันนี้คือช่อดอกอ่อนนะครับ นี่เล็กๆนี่นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ดอกของไมยราบนะครับ ดูง่ายนะครับ มาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับทีนี้ สรรพคุณของไมยราบนะครับ ทุกส่วนนะครับของต้นไมยราบแม้กระทั่งรากก้านลำต้นใบและดอกนะครับ นำมาหั่นนะครับนำมาหั่นให้เล็กๆแล้วก็เอาไปคั่วไฟอ่อนๆนะครับ คั่วไฟอ่อนๆให้แห้งแห้งแบบเหมือนเนื้อแดดเดียวนะครับ คล้ายๆกันแห้งมากไม่แห้งมากอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วนำไปชงเป็นชาดื่มวันละ 2-3 ครั้งนะครับ สามารถลดคอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดคลายเครียดได้ดีด้วยนะครับ ย้ำนะครับลดคอเลสเตอรอลในเลือดสูงและน้ำตาลในเลือดนะครับ ประโยชน์อีกที่ 3 นะครับ อันนี้รักษาแก้โรคฝีหนองนะครับ ฝีนะครับ ย้ำนะครับว่าใครที่เป็นฝีนะครับ ใช้ใบตำใส่ข้าวสุกนะครับ ย้ำนะครับว่าข้าวเหนียว นึ่งเรานี่แหละครับ ใช้ใบ ไมยราบนะครับตำใส่ข้าวสุก และเกลือ 1 เม็ดนะครับ ย้ำนะครับ เกลือบ้านเรานะครับ ไม่ใช่เกลือไอโอดีนนะครับ เกลือบ้านๆเกลือโบราณนะครับ ใช้เกลือ 1 เม็ด และพิมเสน 2-5 เกล็ดนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นพิมเสน 2-5 เกล็ดตำให้ละเอียดพอกแผล ที่มีหนองพอกหัวฝีนะครับ ใครที่เป็นฝีจะสามารถกัดหัวฝีแตกได้แล้วก็จะรักษาแผลสมานแผลให้หายได้ในเร็ววันนะครับ อันนี้ในส่วนของรักษาโรคฝีนะครับ ทั้งต้นนะครับ ทั้งต้นเขาเลยนะครับ ใช้ทั้งต้นมาต้มน้ำดื่ม ใส่ทั้งต้นต้มในน้ำในกานะครับ น้ำประมาณ 1 ลิตรนะครับ ใช้ ไมยราบประมาณ 1 กำมือนะครับ ลงไปต้มในน้ำนะครับ ใช้น้ำ1 ลิตรต้มประมาณ 30 นาทีแล้วครับ แล้วก็นำมาดื่มนะครับ แก้โรคนิ่วขับปัสสาวะ ได้นะครับ ย้ำนะครับ แก้โรคนิ่วขับปัสสาวะได้นะครับ ส่วนใบนะครับ ใบนี้ สำคัญเลยนะครับ ใบของไมยราบ สามารถขยี้ให้ละเอียดนะครับ นำใบสดๆนะครับ มาขยี้นะครับ ใครที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นแมลงสัตว์กัดต่อย ใช้ใบมาขยี้แล้วมาแปะลงตรงที่แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ จะทำให้อาการทุเลาลงนะครับ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปของต้นไมยราบนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่ามันมีสาระมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกับสำหรับช่องผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นสาระดีๆ ต่อให้พี่น้อง ที่ใครอยากศึกษาเรื่องพืช ในแถบ ประเทศไทยของเรานะครับ อุดมไปด้วยสมบูรณ์นะครับ ครับผมขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ